ครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลาและท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับผมก็ เพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็กด Subscribe ก่อนเลยนะครับผม ก็วันนี้น้าศาลนะครับผมพามาตกกระสูบที่แม่น้ำปิงนะครับผม อยู่แถวๆท่ามะเขือนะครับ เป็นสะพานแบบนี้นะ ก็เพื่อนๆที่ติดตาม กันมาก็จะรู้นะครับว่าเคยมาตกหมายนี้นะ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอตัวหรือเปล่านะครับผมภาพน้ำก็น้ำน้อยนะครับน้ำน้อยแล้วนะ ก็ส่วนที่ฝายก็ตลาดวายครับไม่มีตัวหาตัวยากครับพอมีแต่ไม่เยอะนะ ก็วันนี้เดี๋ยวผลจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ โอเคอุปกรณ์ก็ชุดเดิมนะครับผม คัน Streamwork นะ 2.6 ความยาว5 ฟุต 4นะครับผมรอก Stradic เบอร์ 1000นะ เหยื่อก็วันนี้นชาติรัวเหมือนเดิมนะครับผม เป็นน้องเล็ก 2.5 เซนนะ น้ำตื้นๆครับเหมาะมากนะ ก็เดี๋ยวไปขยับไปน้ำลึกก็ค่อยขยับขนาดกันนะ เมื่อกี้เห็นปลาอะไรพุ่งออกจากตรงนี้ไปนะครับผม น้ำตื้นๆมันชอบมีปลาช่อนหรือว่าปลาชะโดมา เนี่ยเห็นพ่นฟองอยู่ครับ โอ้ เรื่องเหมือนปลาช่อนนะ เห็นพุ่งออกไปจากตรงนี้ครับ แม่น้ำปิงก็มีปลาช่อนอยู่เหมือนกันนะครับผม ไม่ใช่ว่าจะมีแต่กระสูบนะ สายพันธุ์นักล่านี่มีครบทุกรูปแบบนะครับ
Okay.
ไปไหนแล้วล่ะ เมื่อเดือนที่แล้วนี่มาฮอตจุดนี้นี่โคตรฮอตเลยนะครับ กัดจุดเดียว 4-5 ตัวเลยนะ โอ้ นึกว่าปลากัด ปลากัดเหรอเมื่อกี้ หรือมันชนตอ ไม่มีตัวครับ นั่นโดนแล้วโอ้ยกำลังบอกไม่มีตัวครับ เอาเข้ากองไม้อีกแล้ว เข้ากองไม้อีกแล้วครับ ลงน้ำอีกจนได้ โอ้โหเข้าไปอยู่ใต้กองไม้แล้วครับ อยู่ไหม หลุดไปแล้วมั้ง ก็ยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่อู้ย มีไซส์ครับมีไซส์มีไซส์ มีเบรกค่อนข้างตึงกว่าปกตินะครับ โอ้โหยังไม่อยากเดินเข้าไปใกล้จุดนี้ครับ หลุดยัง โอ้โหไม่หลุดครับไม่หลุด สู้ขาดใจ โอ้ยไซส์ดีครับตัวนี้ไซส์ดีแน่นอน ยังไม่เห็นตัวเลยครับ โอ้ ไซส์สวยครับผม โอ้แรงโคตรดีเลยนึกว่าไซส์เป็นโลแล้วนะ สุดยอดครับผมขออนุญาตใช้ gripper นะครับ ใช่ใช่เห็นอยู่ เห็นปลาช่อนหลายตัวอยู่ตรงนั้นนะ โอเคครับผม ไซส์สวยนะ โอเคเดี๋ยวเก็บไว้ถ่ายรูปรวมก่อนนะครับผมแล้วค่อยปล่อยทีเดียวนะวันนี้อยากได้ภาพหน้าปกสวยๆนะโอเคครับสุดยอดครับตามตัวต่อ
ครับผมหลังจากแต้มแรกนะครับผมแต้มต่อมาก็มือดันไปกดพลาดโดนปุ่มถามวาร์ปนะครับผม ก็จะทำให้ภาพที่ได้มาเนี่ย speed เร็วนะครับผมก็เลยพยายาม slow ให้ได้ภาพที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับผมแต่ก็จะไม่มีเสียงนะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยนะ รอชมแต้มต่อไปกันครับ
โอ้โหเมื่อกี้พลาดเลยครับไอ้ <coughs> แต้มที่2กับแต้มที่3นี่ไปโดนกดโดนโหมด time warp นะครับผมโอ้โหเซ็งเลย คือมันจะ speed เร็วนะครับผมก็เดี๋ยวไปปรับแต่งเอาแล้วกันนะแต่คงจะไม่มีเสียงนะครับ คลิปเสียเลยแบบนี้ เสีย self เลยครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็เก็บมาแล้ว3แต้มนะครับผม คลิปเสียนะครับ ตัวที่2กับตัวที่3ไปกดผิดโหมดนะครับผมเป็นโหมด time warp นะ ได้คลิปแต่ว่าไม่ได้เสียงนะครับผมจะ speed เร็วนะ ก็คงเดี๋ยวต้องไปปรับแต่งเอานะครับผม เดี๋ยวย้ายไปจุดนู้นกันนะ น่าจะมีตัวนะ เห็นมันไล่ลูกปลาอยู่ครับ แป๊บใกล้จะค่ำแล้วครับ ขอช็อตสวยๆอีกสักตัว ครับผมก็ตอนนี้ก็สิ้นแสงแล้วนะครับผมก็สรุปจบที่3แต้มนะครับผมก็เดี๋ยวจะทำการปล่อยทั้งหมดนะครับ มาดูปลากันนะครับผม ก็ อาจจะไม่ได้ช็อตสวยนะครับวันนี้มือดันไปกดโดน time warp นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวปล่อยปลากันครับผม ตัวที่1นะครับ
Okay.
ตัวที่2นะครับแข็งแรงทุกตัวนะครับ ตัวที่3ครับ โอเคสุดยอดครับผมสรุปจบที่3แต้มนะครับผม โอเคคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ